รถไฟความเร็วสูงไทยจีน เสริมความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจสร้างไทย สู่การเป็นศูนย์กลางการขนส่งและโลจิสติกส์แห่งภูมิภาค รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน รถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อไทยจีนและอาเซียนให้เป็นหนึ่งเดียว เปิดเส้นทางสายใหม่ พร้อมเชื่อมโยงเศรษฐกิจและการค้าของโลก ด้วยโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพมหานคร หนองคาย แบ่งการดำเนินงานเป็นสองระยะคือ ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา ใช้งบประมาณการก่อสร้างทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสองจุดสองหนึ่ง ล้านบาท ระยะทาง สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร และระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาหนองคาย ระยะทาง สามร้อยห้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร โครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา แบ่งสัญญาก่อสร้างงานโยธาออกเป็น สิบสี่ สัญญา เพื่อให้การดำเนินงานสำเร็จเป็นรูปธรรม นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้เร่งรัดการก่อสร้างโครงการ ซึ่งปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ หนึ่ง สัญญา และอยู่ระหว่างการก่อสร้าง หก สัญญา และวันนี้นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของโครงการกับพิธีลงนามสัญญาการก่อสร้างงานโยธาอีก สาม สัญญาประกอบด้วย สัญญาที่ สี่ขีดสาม งานโยธาสำหรับช่วงนวนครบ้านโพดำเนินการโดยกิจการร่วมค้า ซี เอ เอ็น สัญญาที่ สี่ขีดสี่ งานโยธาสำหรับศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยดำเนินการโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน สัญญาที่ สี่ขีดหก งานโยธาสำหรับช่วงพระแก้วสระบุรีดำเนินการโดยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน โดยทั้งสามบริษัทถือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธาครบวงจรและด้านการก่อสร้างของประเทศมากด้วยประสบการณ์การทำงานและมีผลงานคุณภาพหลากหลายโครงการ
ขอขอบคุณกระทรวงคมนาคม การรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัท China State Construction Engineering เป็นบริษัทก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดของโลก ทำงานที่เมืองไทยมากกว่า สามสิบ ปี บริษัทเชื่อว่าทำงานโครงการรถไฟความเร็วสูง สี่ขีดสาม ให้สำเร็จตามเวลา คุณภาพดี สร้างผลงานให้ประเทศไทย สร้างผลงานให้ประชาชนไทย ไทยจีนเป็นพี่น้องกัน 中泰一家亲。
ในฐานะตัวแทนบริษัทเลี่ยนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน เป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทย และเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย และพัฒนาเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมของภูมิภาคได้ในอนาคต สุดท้ายนี้ผมขอยืนยันว่าบริษัทจะดำเนินการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง สัญญาที่ สี่ขีดสี่ ให้แล้วเสร็จตามแผนงาน ได้คุณภาพมาตรฐานครบถ้วนตามสัญญา เพื่อให้การรถไฟแห่งประเทศไทย ภาครัฐ และสาธารณชน สามารถใช้ประโยชน์จากโครงการรถไฟความเร็วสูงได้ตามวัตถุประสงค์ของสัญญาทุกประการ
ขอขอบคุณกระทรวงคมนาคม การรถไฟแห่งประเทศไทย ที่ให้ความไว้วางใจ บริษัท Unique Engineering and Construction มหาชนจำกัด ก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ บริษัท Unique มีความมั่นใจจะสร้างโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทมีความพร้อมทั้งด้านบุคลากร ด้านเทคโนโลยี ด้านเครื่องจักร และด้านโรงงานประกอบชิ้นส่วน บริษัทมีประสบการณ์ก่อสร้างโครงการระบบขนส่งทางรางขนาดใหญ่หลายโครงการ เชื่อว่าโครงการนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพระบบขนส่งทางรางของประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นตามนโยบายรัฐบาล ทั้งนี้บริษัทมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการขนาดใหญ่นี้ ขอบคุณครับ
อีกไม่นานเตรียมพบกับการเดินทางที่แสนสะดวกสบายด้วยรถไฟความเร็วสูงใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาเพียงหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีสร้างความสุขส่งเสริมเศรษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน และวันนี้จะเป็นก้าวสำคัญที่จะผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทยก้าวไปสู่ความสำเร็จเชื่อมโยงโครงข่ายระบบรางของไทยอาเซียนและจีนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน สนับสนุนประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์แห่งภูมิภาคต่อไป